มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมฮะอันนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โหขับรถกลางค่ำกลางคืนที่จังหวัดระยองผวาเลยเพราะขับรถไปตามถนนดีๆเจออะไรรู้ไหมคุณอาริรัตน์
ค่ะ
เจอระเบิดแสวงเครื่องกระจายเต็มถนนเลยฮะดูนะครับแล้วต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยกันเก็บกู้
อื้อฮื อ
แล้วมันเยอะจริงๆเจอทั้งหมดเท่าไหร่รู้ไหมฮะ9ลูก
โอ้โฮ
คือเกลื่อนพื้น
ลูกหนึ่งก็ว่าน่ากลัวแล้ว
9ลูกแล้วเนี่ยดูต้องเอายางรถยนต์มาครอบเต็มถนนเลย เนี่ยฮะปิดถนนทั้งหมดเอายางรถยนต์ครอบแจ้งเจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้พิสูจน์ทราบวัตถุระเบิดเข้ามาเคลียร์พื้นที่ตอนเช้าคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่เองเขาต้องเอาระเบิดทั้งหมดเลยนะฮะจากการตรวจสอบเนี่ย9ลูกมันทำงานไปแล้วลูกหนึ่งพื้นถนนนี่เป็นรูเลยส่วนอีก8ลูกยังไม่ทำงานพร้อมใช้งานต้องพูดแบบนี้ เจ้าหน้าที่เขาต้องไปขุดหลุมนะฮะแล้วเอาไอ้ระเบิดทั้ง8ลูกที่มันยังเหลืออยู่เนี่ย ใส่ลงในหลุมแล้วทำลายทิ้ง มันจะมีภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะเขาเก็บเอาไอ้วัตถุระเบิดที่ยังไม่ทำงานเนี่ยนะฮะดูลักษณะคือเป็นก้อนกลมๆมัดด้วยสกอตเทปสีดำข้างในเนี่ยเป็นพวกเศษแก้วหัวน็อตยัดเข้าไปแล้วบรรจุดินระเบิด เนี่ยฮะ ต้องไปขุดหลุมฝังเสร็จปั๊บแล้วจุดระเบิดเพื่อทำลายทิ้งทั้ง8ลูกที่เหลือถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นของใครกันแน่พันตำรวจตรีสุรเดชนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้ามาเป็นหัวหน้าชุดเก็บกู้พิสูจน์ทราบวัตถุระเบิดแล้วก็ทำลายทิ้งเนี่ยบอกว่าข้างในเนี่ยนะ มันเป็นลักษณะคือระเบิดแสวงเครื่องเอาพวกตะปูเอาเหล็กตัดเอาน็อตเอาลูกปืนมอเตอร์ไซค์มายัดใส่รวมกันน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มวัยรุ่นเพราะมันฮิตกันเอาทำเอาไว้เพื่อที่จะไปปาใส่คู่อริฮะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์นะฮะว่า
ค่ะ
เป็นฝีมือของใครใครเป็นเจ้าของแล้วก็จะตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีต่อนะเพราะเอามาทิ้งเอาไว้แบบนี้กลางถนนเนี่ย
โอ้โฮ
อุกอาจทีเดียว
แล้วข้างในคุณผู้ชมคะมันมีเศษตะปูเศษหัวน็อตอะไรด้วยน่ะถ้าหากว่ามันระเบิดแล้วไปโดนคนขี่รถจักรยานยนต์ไปโดนคนที่เดินๆอยู่แถวนั้นน่ะโอ้
โอ้
เจ็บหนักแน่เลยค่ะคุณผู้ชม
แล้ว เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าคือมันจะทำงานเนี่ยมันเกิดจากการเสียดสีปาไปปั๊บเมื่อมีแรงกระแทกมันระเบิดได้ทันทีเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณอาริรัตน์บอกถ้าขับรถมาแล้วไม่ได้สังเกตแล้วทับเข้าไปเนี่ยโหตูมสนั่นเลยนะ
อืม ค่ะ
ฝากติดตามข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ที่นี่ที่เดียวครับ